Hello everyone, my name is Nat Piboonpag. I am a teacher at Klang Khlong Song School. คุณครูชื่อนัทนะคะ วันนี้ครูนัทจะมาสอนเรื่อง My Family นะคะเราไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวของเรากันนะคะ ว่าแต่ละท่านเรียกว่าอย่างไรให้เด็กๆได้ฝึกออกเสียงพูดตามและเรียนรู้My Family ไปด้วยกัน สุดท้ายก็จะมีแบบฝึกหัดให้ฝึกทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แผนผังนี้จะเป็นแผนผังที่เราจะขอเรียกท่านข้างบนสุดเลยของแผนผังเป็นคุณปู่กับคุณย่านะคะ เอ๊ะทำไมถึงเป็นคุณปู่กับคุณย่านะคะ เพราะว่าคุณสองท่านนี้มีลูกด้วยกัน 3 คนนะคะ ก็คือนี่เลยพ่อของเราเห็นไหมคะ my father แสดงว่ามีลูกด้วยกัน 3 คนได้แก่คนที่ 1 เราจะเรียกตรงนี้ว่าลุงนะคะ คุณลุง อันนี้คุณพ่อของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ aunt ก็คือคุณป้านะคะ และคุณพ่อของเราก็แต่งงานกับคุณแม่ดังนั้น ครูจะขอไล่แผนผังไปจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ ดังนี้เลยนะตามนะคะ ตามครูนะคะสำหรับคำศัพท์แรกนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมลูกนะสำหรับคำศัพท์แรกนะคะ นี่คือ grandfather grandfather แปลว่าคุณปู่นะคะ พ่อของพ่อเราเรียกคุณปู่นั่นเองใช่ไหมคะ อีกครั้งนะคะ grandfather grandfather นะคะ ต่อไปนะคะ คุณย่านะคะ ด้านนี้เลยนะคะ grandmother grandmother นะคะ ก็คือคุณย่านะคะสองคำศัพท์นี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ จะเห็นได้ว่าบางเว็บหรือบางสื่อท่านเขาจะสอนว่าเป็น grandmom กับ granddad ได้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณปู่กับคุณย่ามีลูกด้วยกัน 3 คนคนแรกนะคะ เอาคนนี้นะคะ ด้านซ้ายสุดเลยนะคะ เราเรียกว่า uncle นะคะ uncle นะคะ uncle แปลว่าคุณลุงนะคะ และก็มีพ่อของเราเป็นลูก เราเรียกคุณพ่อว่า father father นะคะ father นะและก็ลูกคนที่ 3 ของคุณปู่คุณย่าก็คือคุณป้านะคะ aunt aunt นะคะ โอเค หลังจากนั้นคุณพ่อก็มาแต่งงานกับคุณแม่นะคะ คุณแม่คำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ mother mother นะคะ คุณแม่นะคะ และคุณพ่อคุณแม่ก็มีลูกสองคนได้แก่ลูกชายลูกชายนะคะ ลูกชายก็คือ son นะคะ son นะคะ มองเห็นไหมคะ มองเห็นนะคะ ขออันนี้ลบตรงนิดนึงนะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นมาก son นะคะ คือลูกชาย และก็ลูกสาวคือ daughter นะคะ daughter นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ลูกสาวกับลูกชาย ลูกสาวกับลูกชายของคุณพ่อคุณแม่ก็คือมีตัวเรากับน้องนี่นะ ก็จะมีศักดิ์หรือเป็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นหลานใช่ไหมคะ ถ้าเป็นลูกชายมีอีกบทบาทหนึ่งก็คือหลานชายนะคะ หลานชายภาษาอังกฤษคือ Nephew นะคะ nephew ตัวนี้เลยนะคะ nephew แปลว่าหลานชายนะคะ เป็นหลานชายนะคะ ต่อไปส่วนลูกสาวก็คือก็มีอีกบทบาทหนึ่งก็คือเป็นหลานสาวของครอบครัวทั้งหมดนี้ คือหลานสาวก็ภาษาอังกฤษนะคะ niece นะคะ niece นะคะ ตามครูได้นะคะ พูดตามครูได้นะคะ เราไปอีกแผนผังนี้เลยนะคะ แผนผังนี้นะคะ ก็จะพูดในเรื่องของ ไปดูกันว่าเป็นครอบครัวที่เราจะเรียกท่านข้างบนสองท่านนี้นะคะ เป็นคุณตากับคุณยายบ้างนะคะ สไลด์แรกเราจะพูดถึงเป็นคุณปู่กับคุณย่าใช่ไหม สไลด์นี้เราจะเป็นคุณตากับคุณยาย ดูยังไงถึงเป็นคุณตากับคุณยาย เพราะว่าสองท่านข้างบนนี้มีลูกสองคนค่ะ ลงมานี่ก็คือนี่คนแรกเลยนะคะ เป็นคุณแม่ mother นะคะ เป็นคุณแม่ของเรา mother ลูกคนที่สองของคุณตาคุณยายก็คือคนนี้ค่ะ uncle นะคะ uncle สองท่านนี้เป็นลูกของคุณตาคุณยาย เราอยู่ฝั่งไหน เราอยู่ฝั่งนี้ นี่ไง me แปลว่าฉัน ตอนนี้เราจะมาเล่นบทบาทเป็นคุณลูกนะคะ เป็นคุณลูกฉัน ฉันเป็นลูกของคุณแม่ mother คุณแม่นะคะ mother คุณแม่ก็เป็นลูกของคุณยาย คุณยายภาษาอังกฤษก็เรียกเหมือนกันกับคุณย่าเลยคือ grandmother grandmother นะคะ ส่วนคุณตานะคะ ก็เรียกเหมือนกันกับคุณปู่เลย grandfather นะคะ grandfather นะคะ และก็ ฉันมีแม่ก็ mother คุณพ่อก็ father นะคะ โอเคไหมคะ ทีนี้ตอนนี้เรามาเล่นบทบาทเป็นฉันเป็นลูกคนที่สองเห็นไหมฉันเป็นลูกคนที่สองนะคะ ฉันก็มีพี่น้องอยู่3คนที่เป็นพ่อแม่เดียวกัน คนแรกคือ sister พี่สาว คนที่สองคือ brother แปลว่าน้องชายนะคะ ต่อไปไปดูด้านฝั่งขวาบ้างนะคะ จะเห็นได้ว่าทางฝั่งขวาเนี่ยเป็นเราเรียกว่าคุณลุง uncle คุณลุงนะคะ คุณลุงแต่งงาน พอคุณลุงแต่งงานก็แต่งงานกับคุณป้าก็เรียกคุณป้าภาษาอังกฤษค่ะ aunt นะคะ aunt นะคะ คุณลุงกับคุณป้าก็มีลูกอยู่ด้วยกันสองคนนะ มีลูกอยู่ด้วยกันสองคนอย่างนี้นะคะ เป็น ผู้หญิงนะกับเป็น ผู้ชายนะคะ ตรงนี้สองคนนี้ เป็นอะไรกับเราสองคนนี้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเราใช่ไหมคะลูกพี่ลูกน้องภาษาอังกฤษนะคะพูดตามนะคะ cousin นะคะ cousin นะแปลว่าลูกพี่ลูกน้องนั่นเองอ้าวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ มีให้เด็กๆดูไปเรื่อยๆนะคะ สไลด์ที่1นะคะเป็นเรื่องของครอบครัวทั้งหมดเลยนะคะ ครอบครัวทั้งหมดเลย สไลด์ที่2คือสไลด์นี้พูดถึงบทบาทเราเป็นลูกนะคะ ต่อไปสไลด์นี้เลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนบทบาทบ้างให้เราเป็น เป็นอะไรคะ ให้เราเป็นคุณพ่อบ้างนี่เลยนะคะ ฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาเป็นคุณพ่อกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีนะคะ เรามาเล่นบทบาทเป็นคุณพ่อกัน คุณพ่อนะคะ พ่อของคุณพ่อก็คือคุณปู่ใช่ไหมคะ พ่อของคุณพ่อก็คือคุณปู่ของเรานะคะ อันนี้ก็เรียกว่า grandfather นะคะ grandfather ก็คือคุณปู่นะคะ และก็นี่ grandmother ก็คือคุณย่า หรือเราจะเรียกว่า ถ้าเป็นคุณพ่อของเราเราก็เรียก dad ใช่ไหมคะ เรียก dad เรียก father ได้ เพราะเราเป็นแสดงบทบาทเป็นคุณพ่อใช่ไหมคะ เป็นฉันอยู่ตรงเนี้ย ฉันก็ต้องมีพ่อก็คือเป็น dad ถ้าเราจะเรียกคุณปู่เราก็ต้องเรียกเป็น granddad หรือ grandfather ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เรียก mom หรือ mother หรือ grandmother นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นบทบาทในกรณีที่เรามีลูกไง อยู่ตรงนี้นะคะฉันอยู่ตรงนี้นะคะ ฉันมีพี่น้องกี่คน ฉันมีพี่น้องอยู่ด้วยกันรวม 3 คนกับตัวเองนะคะ ฉันและก็ฉันก็มีพี่อีกคนนึงอยู่ตรงนี้เลยนะคะ พี่อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ my sister นะคะ my sister เห็นไหมคะ ตรงนี้เลยนะคะ my sister แปลว่าพี่สาวของฉันนะคะ และฉันก็มีพี่น้องอีกคนนึงนะคะ คือ my brother my brother แปลว่าพี่ชายของฉันนะคะ หลังจากนั้นฉันก็มาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เลย ผู้หญิงคนนี้เรียกว่าอะไรคะ แต่งงานเสร็จ ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยา ก็เรียกว่า wife หรือ my wife แปลว่าภรรยาของฉันนะคะ เสร็จแล้วพี่สาวของฉันก็มาแต่งงานค่ะ เราก็จะเรียกผู้ชายคนนี้นะคะ เราจะเรียกผู้ชายคนนี้ว่า brother in law เห็นไหมคะ brother in law แปลว่าพี่เขยนะคะ แปลว่าพี่เขย เราจะเรียกผู้ชายคนนี้ว่าพี่เขยหรือ brother in law นะคะ ต่อไป พี่ชายของฉันนะ ก็มาแต่งงานนะ มาแต่งงานกับใคร กับผู้หญิงคนนี้เราจะเรียกเป็นภาษาไทยคือพี่สะใภ้นะคะ พี่สะใภ้ ภาษาอังกฤษก็คือ sister in law sister in law นะคะ แปลว่าพี่สะใภ้นั่นเอง โอเค ตอนนี้เรามาทางซ้ายมือกันต่อนะคะเด็กๆ เราแต่งงานกันปุ๊บนะเรามาแต่งงานเสร็จปุ๊บ เราก็มีลูกๆด้วยกัน 3 คน เห็นไหมคะ มีลูกด้วยกัน 3 คน ดังนั้นคนแรกชื่อแจ็ค คนที่ 2 ชื่อเบรนดา คนที่ 3 ชื่อซาร่า สามคนนี้เป็นลูกๆของเรา ลูกๆ ภาษาอังกฤษก็คือ my children นะคะ my children แปลว่าลูกๆ ก็คือพวกเด็กๆของฉัน ลูกๆของฉันนะคะ ถ้าจะพูดตามลำดับว่าลูกชาย ลูกสาวก็ได้แก่ ถ้าแจ็คเป็นลูกชายก็พูดว่า son แปลว่าลูกชาย ลูกสาวก็ daughter นะคะ daughter แปลว่า ลูกสาว อันนี้ก็ daughter แปลว่าลูกสาวนั่นเอง ทีนี้ อันนี้นะคะสำหรับบริตนี่นะคะบริตนี่เป็นใครบริตนี่นี่เป็นลูกสาวของพี่สาวฉันใช่ไหม ดังนั้นบริตนี่ต้องมีตำแหน่งเป็นหลานสาวของฉันใช่ไหมคะเด็กๆบริตนี่ต้องเป็น หลานสาวภาษาอังกฤษก็คือ niece ค่ะ my niece หลานสาวของฉันนะคะ ต่อไปนะคะคนนี้นะคะ Paul นะคะ Paul เป็นใคร Paul ก็เป็นลูกของพี่ชาย ดังนั้น Paul ต้องเป็นหลานชายของฉันนะคนนี้นะคะข้างล่างสุดด้านขวานี่นะคะ พอนี่จะเป็น หลานชาย ภาษาอังกฤษอะไรคะ nephew นะ nephew แปลว่าหลานชายนะแปลว่าหลานชายดังนั้น โอเค รวมแล้วก็คือตัวฉันนี่มีพี่น้องคือพี่สาวพี่ชายนะมีลูกๆ มีหลานสาวและก็มีหลานชายนะทีนี้แถวข้างล่างสุดลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรกัน ลูกๆของทั้ง3คนนี้เป็นอะไรกัน เขาทั้ง3คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ cousin นะ cousin แปลว่าลูกพี่ลูกน้องนั่นเอง จบแล้วนะคะสำหรับเครือญาติดูขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เริ่มจากเล็กมาใหญ่เด็กๆคงจะพอจำคำศัพท์ได้บ้าง แล้วเอาไปทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในชีทที่ครูได้แจกให้ไปนะคะ นี้ เฉลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการติดตามนะคะ ขยันทำการบ้านด้วยค่ะ